นี้เราอยู่ในช่องยายบัวบานนะคะ วันนี้เราจะมากินข้าวค่ะ ขอให้ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ
ป๊าด คือเป็นตาแซ่บแท้
อย่ามาถ่ายกัน นี่เราจะกินให้
ASMR
กระดูกกระดูกเกินไป อย่ากระดูกกระดูก แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองค่ะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ
คือเป็นตาแซ่บแท้ มีของหวานด้วยนะครับ
อันนี้หมกไก่ใส่หยวกกล้วยนะคะ
มีข้าวเหนียวด้วย
อันนี้ป่นปลาช่อนค่ะ กินด้วยกันนะคะทุกคน อร่อยมาก หมูอยู่นั่น
กินผัก มีประโยชน์
มะเขือขื่นค่ะทุกคนมะเขือขื่นกินกับป่นปลาช่อนจ้า นี่ไง อร่อย
อร่อย อร่อย ASMR
ไม่เป็นไร ทิ้ง วางไว้ก่อน ค่อยเอาไปทิ้ง โอเค ก็จบ
อย่าเพิ่ง ฉันกินอยู่
กินยังไม่หมด
เออ เห็นไหม ฉันกินอร่อยไหม
เอลิน
โอ้โห
ก็จบแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่ง เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากพวกเรา สวัสดีครับ
บ๊ายบาย